ซึ่งทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้านบาทนี้ทางกรมพัฒน์เขาก็ไม่ได้ตรวจเงินในบัญชีเราจริง เป็นหน้าที่เราที่เราต้องเอาเงินเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ถ้าเกิดเกินห้าล้านบาทเขาจะตรวจเงินในบัญชีของเรา ว่าณวันที่เราจดทะเบียนเรามีเงินไหมนะคะ ซึ่งสามารถชำระขั้นต่ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
อันนี้ใช่คำถามป่ะ ใช่คำตอบของคำถาม อ๋อ
โอ้อาจารย์มานพ
มาด้วยกันหรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แยกขับแยกกลับนะคะ
ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นไงว่าเหมือนว่าอะไรนะตัวกำไร
มีท่านหนึ่งค่ะข้างหลัง
เออถ้าเกิดว่าเราเราเคยหลุดสามสิบล้านมาครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ย เขาจะจัดเราไปอยู่ใน เอส เอ็ม อี ไหมครับ หรือว่า
ไม่ค่ะ เรียกอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ถ้า
หลุดแล้วหลุดเลย
ถ้าสมมติว่าเราเราหลุดไปสองปีอย่างเงี้ยแต่ก่อนนั้นเนี่ยเราเป็น เอส เอ็ม อี มาตลอดแล้วเราหลุดมาสองปีแล้วปีที่สามเนี่ย เราประเมินว่ายังไงมันก็ไม่ถึงสามสิบล้านแน่อย่างเงี้ยก็คือหลุดแล้วหลุดเลยใช่ไหมครับ
หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ ไม่มีทางกลับไปเป็น เอส เอ็ม อี ได้ใหม่ ยกเว้นปิดบริษัทแล้วจัดตั้งใหม่ค่ะ